ชัดมากเลย
43นะ43
43 43ครับขึ้นละเป็น 43แล้ว
ขึ้นแล้ว 43นะ43
ตรงก็ขาวนะครับเดี๋ยวยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง รัชนีชาแนล ทั้งเพจแล้วก็ YouTube มาวันนี้เป็นวันที่19เดือน ธันวาเอ้ย <laughs> เดือนพฤศ จิกายนนะ2568นะณปัจจุบันตอนนี้เวลาประมาณสักบ่ายโมงกว่าๆนะครับบ่ายโมง 17 นาทีนะ วันนี้นะครับจะมี เลขเพื่อนบ้านเนาะเลขเพื่อนบ้านเลขเพื่อนบ้าน เลขเพื่อนบ้านนะครับคือฝั่งโขงก็แล้วกันนะได้จะมี ปู่นะปู่พญาเขกหิรัญจะให้เลขตัวไหนเดี๋ยวเรามา ส่อง หน้าปู่ให้ดูกันชัดๆนะครับนะดูชัดๆว่า เลขวันนี้ของตำราว ฝั่งโขงเอาเหมือนฝั่งโขงจริงๆครับ นี่เราอยู่ฝั่งไทยนั่นฝั่งโขงหรือเปล่าไม่รู้นะ ข้ามแม่น้ำนะข้ามแม่น้ำฝั่งโขงไปดูพญาเขกหิรัญจะให้เลขตำราวตัวไหนไปดูกันครับนี่น้ำรดจริงๆนะครับน้ำรดมากนะที่สุดแล้วนะครับนับรดมากจริงๆ แล้ว หัวท่านเนี่ยเหมือนจะ ไม่เปียกน้ำแห้งมากนะ ไปดูซิว่า FC ท่านใดจะเห็นเลขนะ ไปเที่ยวฝั่งโขงกันนะครับวันนี้
เข้าแล้วขอบคุณนะครับ 42 43 13 13 425 125
ดูสิว่า ท่านใดจะ ได้โชคกับตำราววันนี้ กับพญาเขก โอ้ดูข้างล่างเป็นถ้ำเลยนั่นน่ะ ถ้ำท่านเลยนะ แสงสะท้อน น้ำลดมากนะวันนี้ นะ จ่อให้ชัดๆเลยครับ
4 หรือ 8ไม่แน่ใจ
เห็นเป็นเลขอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกัน
ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นพญานาคในเลขธูปนะเมื่อวานเห็นเป็นคนนั่งๆอันนี้ก็จะเห็นเป็นเลขธูปพญานาค สีเขียวๆ ที่เราเห็นในธูปพญานาคกัน
ตรงไหน
ตรงจมูกมันเนี่ยพี่
ตรงจมูกเลย
ใช่
เหมือนคนนั่งเนี่ยเหมือนพระนั่งหรือเปล่า
คนนั่งๆนะเมื่อวานที่ให้ดูใช่ไหม
ไหนดูดิเป็นยังไงนี่ครับเหมือนพระพุทธรูปนั่งอยู่ตรงจมูกท่านเลย
เธอรู้เปล่าว่าไอ้พญานาค
ใช่โอ้เหมือนพระพุทธรูปจริงครับ เหมือนมากเลยนี่ครับโอ้นี่ไง เหมือนมากเลย
นี่โอ้ยกล้องฉันเนาะ
เหมือนพระพุทธรูปมากเลยนี่ ตรงจมูกท่านเลยนะ ตรงรูจมูกเลยนะ เป็นหัวเหมือนเศียรพระเลยแล้วก็มี
มือสั่นนะกิ๊กหนาวเลยอ่ะ
ยอดชัดขึ้นไป เหมือนพระจริงๆเลยนี่ เออว่ะ เหมือนมากเลยแล้วมุมอีกนึงก่อน นี่มุมนี้ยิ่งเหมือนนี่ เหมือนพระพุทธรูปเลย
ไม่พูดเยอะเก็บกอวันนี้ได้ไป1 2 1 3 4 2 5 1 2 5นะ ลำตัวเมื่อกี้ที่ให้ดูเป็น1 2 1 3 4 2
เหมือนจริงๆครับเนี่ย
1 2 5
เราก็ไม่ได้ถ่ายมุมนี้สักทีนะ
ชอบเข้า
จมูกท่านเหมือนพระพุทธรูปนั่งนะ
ชอบเข้าตอนนี้ แค่13ใช่ไหมครับ
ปางสมาธิด้วยนะ
มันได้เธอ
เห็นไหม
เดี๋ยวพาไปดูอีกรอบนะครับดูกันดีๆดูเสร็จรอบนี้เราจะกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าแล้วไอซี เก็บเข้า
โอ้เหมือนมากเลยนะครับเหมือนพระพุทธรูปมากเลย
พาไปดูชัดๆอีกรอบนึงนะครับ เนี่ยครับ
เห็นทุกวันก็เปลี่ยนแปลงทุกวันนะนี่ มันตรงจมูกท่านนะครับตรงจมูกท่าน เหมือนพระพุทธรูปนั่งที่เป็นบุ๋มๆลงไปลึกๆนะครับ สีน้ำตาล แต่วันนี้ท่านออกจะออกเขียวมากเลยนะครับ ออกเขียวเลยวันนี้ เกล็ดท่านออกเขียวเลย ดูให้ทั่วๆนะครับดูให้ทั่วๆ8 นาทีเต็มครับคลิปนี้สำหรับ พญาเขกหิรัญนะครับในตำราววันนี้ ชัดพอไหม ผมว่าน่าจะชัดเจนที่สุดแล้วนะ สำหรับ วันนี้นะ ขึ้นเขียวเลยครับตัวท่านเขียวมากหัวท่านเขียวเลยเกล็ดเขียวเลย เดี๋ยวไปดูมุมเดิมก่อน ไหนพี่เต้เห็นเลขอะไรอยู่ตรงไหน ไหนไปดูเลขดิเห็นเลขอะไรไปดูดิ ไหนเนี่ย
ใช่ มันอยู่ฝั่งนี้ที่พี่มันชัดกว่า
ฝั่งนู้นน่ะ
มาขยับ
มันก็จะไม่เห็นเลข ไหน
เนี่ย
ตัวขาวใช่ไหมใหญ่ๆใช่ไหม
อ่ะหายหมดแล้ว
แตกแล้วแตกเลยเห็นไหม
ขยายมากไม่เห็นแล้วสมอง เป็นเลขอะไร
ตั้งเงี้ย43
43เหรอ ให้ดูไหม
ดูไกลหน่อยไหม ไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นอ่ะ มันสะท้อน
สะท้อนแสง โอ้ลำตัวชันชัดเลยเรานี่ ชัดมากเลย
43นะ43
43 43ครับขึ้นละเป็น 43แล้ว
ขึ้นแล้ว 43นะ43
ตรงก็ขาวนะครับเดี๋ยวผมจะชี้นิ้วให้ดูเนี่ยครับตรงนิ้วผมเนี่ยครับ43
มีคนลุ้น43 42 12 13
ประมาณนี้นะ
วันนี้เน็ตไม่ค่อยดีค่ะค้างใช่ครับเข็มหน้าจอไว้นะ FC ตรงนี้เข็มหน้าจอกันไว้
วันนี้ลำตัวท่านขึ้นชัดมากเลยเอานะครับก็เห็นอย่างที่พี่เต้เห็นนั่นแหละ เห็น FC ของพี่เต้เห็นนั่นแหละก็คือ1343นะพี่เนาะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้
1343 1242มัน
ไหนอุ้ยทำไมมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนี่
ตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวไปรวมให้ดูใหม่กันครับ
อะไร
เรานั่ง ขึ้นใหญ่ นั่งตั้งนานนั้นเนี่ย ใหญ่เอาใหญ่เอาเลยนี่
นานแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่ซูมได้
ตัวมากตัว
ครับ
เนี่ยฮะเลข ใครเห็นแล้วก็
น่ะแต่ก็เห็นซี่ตัวเลยค่ะ
แจ้งด้วยนะครับ
ไปรอละ
หนึ่ง
ซี่นิ้วก็
เห็นไหมตรงขาวครับ
ซูมให้
เป็น12 13
13 12 3ชัดเลยตัวเนี้ยขยายเนี่ยฮะ ใครที่เห็นแล้วขอคอมเมนต์ด้วยนะฮะว่าเลขอะไรนะครับ
เดี๋ยว
นะฮะชัดแจ๋วเลยฮะผมขยายเนี่ยฮะ
เป็นตัวเลขหนึ่งใหญ่แล้วก็เลข
เป็นตัวเลขหนึ่งใหญ่
โตมากอ่ะลองดู
สวยมากนะครับ
มันเอาช็อกไปขีดเอาไว้เลย
นะฮะ นะเนี่ยเลขนี้ก็เห็น 3ตัวเลยแหละแต่มันจะทิ้งช่วงนะครับ
ตรงทางหน้านี่ ทางหน้าเก็บ
นะฮะ
5
1341บอกขาวๆตัวใหญ่ขึ้นอีกนั่น
ข้างหลังนั่น 1 4 1 1 3 4 1ใช่ใช่ถูกต้อง1
ใช่หนึ่งไหม หนึ่งไหมหมู
1
หนึ่ง
1 3 4 1
หนึ่งสองหรือ13ก็ได้นี่
แต่เป็น3ว่ะไม่ใช่2ว่ะ
13
4 1
4 1
เห็นไหมฮะเนี่ยฮะเนี่ยขึ้นหมดเลยเนี่ยที่ผมซูมไป
ทางหน้าเราก็ตก
โอ้
ขาวๆอ่ะ
ออกสี่ตัวเลยนี่
ลายเส้นนะฮะ นะฮะ
หนึ่งโอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวแคปหน้าจอไว้
ที่หันหนาลงมองมันจะเห็น
เราจะให้ดูอีกครั้งนะ
ใจ
ชัดๆ
ได้นั่งหลับตาไว้สักพัก นิ่งไว้ มันจะเห็นไม่เหมือนเดิม มันจะค่อยชัดขึ้นมาชัดขึ้นมา ใจเย็นๆ
เห็นเลขไหมฮะเห็นไหมฮะ แคปแล้วโอเค นี่ไปหัวท่านนะฮะนี่หัวท่านนะครับ
นี่ครับ 1 1 2ก็ได้13ก็ได้นะ
ได้
ชัดผมนั่งตั้งนานตัวแรกมันเล็กๆนะครับ
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นฮะ
นั่งประมาณสัก2 ชั่วโมงใหญ่เอาใหญ่เอาเลยนี่ เหมือนใครเอาชอกไปขีดไว้เลยนี่ สรุปเลขตำราววันนี้ให้ฝั่งโขงครับ
ฝั่งโขงนะจัดไปเลยครับ
ฝั่งโขงวันนี้เนี่ย ถ้าดูไกลๆก็จะเป็น
ปู่จัดให้แล้วนะฮะลูกศิษย์ลูกหาที่ไม่ได้มานะฮะ
ถ้าดูไกลๆแบบนี้ก็จะเป็น
อันนี้ช่วงหัว
เลขอะไรแล้วซูมเข้ามาใกล้ๆจะเป็นเลขอะไรดูครับ
อันนี้ช่วงหัวนะฮะหัวนะฮะ
ดูเอา
ช่วงหัวปู่นะฮะนะฮะ ใครที่เข้ามาแล้วก็กดหน่อยนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับ นะฮะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ประมาณนี้นะครับ
ใครเห็นเลขก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ สวยนะครับเลข
เลขสวยไหมเนาะตีเอาครับตามนั้น แต่ว่าถ้าไม่มองผ่านกล้องจะเป็นเลข13นะครับ13 1341
นี้ประมาณนี้
พระวิเต้แกแม่นนะ งวดก่อนนุ่งแกจับได้7อะไรนะ79อะไรนะ
7897
7897ในงวดนั้นออกโอ้โห4ตัวตรงเลยครับ4ตัวตรงเลย
ตัว วันศุกร์ที่แล้ว
ศุกร์ที่แล้ว
คือวันจันทร์ได้2ตัว95
2ตัวอีกไหมเมื่อแม่นไปนี่ แม่นแม่นแม่น
ตัวได้แค่2ตัวไง
เดี๋ยวเราไปดู หน้าปู่ดีกว่า เนี่ยเงียบอ้าวมีมาแล้วนะ มีมาแล้วมีมาแล้ว วันนี้เงียบวันนี้ค่อนข้างเงียบหรือยังไงไม่แน่ใจนะเงียบมากเลยวันนี้ แต่เช้ามา เรามาดูตรงนี้ต่อดีกว่า ลุ้นกันให้ นะได้ จะชัดจะชัดเลย เห็นเลขอะไรก็คอมเมนต์แล้วก็ดูเอาเองนะครับ ตำราวนะครับตำราว ไปฝั่งโขงก่อนเลยวันนี้ โอ้วันนี้ปู่ตัวเขียวมากเลย แล้วก็ตรงปลายจมูกท่านนะเป็นพระพุทธรูปตั้ง ปางสมาธิเลยนะ โอ้เหมือนมากเลยนะ
425 425 125 4 3 4 2 1 2ประมาณนี้ครับประมาณนี้
เห็นเป็นเลขอะไรเนาะ FC ดูเอานะครับดูเอานะครับฝั่งโขงเลยวันนี้เย็นนี้ สองทุ่มครึ่ง นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็นไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ ตำลาววันนี้เที่ยวฝั่งโขงกัน กับพญาเขกิรัน นาคราชนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ชัดแจ๋ว